สบายดีนะ สบายดีพี่น้อง วันนี้ก็จะมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าว แล้วก็จะมาเอาเฟียงสดๆ ให้งัวกิน โอ้ย มื้อนี้อากาศดีแฮง ลมเย็นดี ลมหนาวเริ่มมาอีกแล้ว เดี๋ยวไปเอาเฟียงให้งัวกิน มื้อนี้รถเกี่ยวมาเกี่ยวข้าว มีเฟียงเขียวๆ ให้งัวกินสบายไปเลย เฟียงสดๆ บ่ได้หาหญ้ายาก กินเฟียงเขียวๆ สบายๆ รถเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวรอบๆ นาคอกงัว บรรยากาศดีแฮง ทุ่งนาสดชื่น รถเกี่ยวข้าวมาเยอะเลยวันนี้ เบิ่งรถเกี่ยวข้าวไปนำพี่น้อง ไปก็เอาเฟียงเขียวๆ สดๆ มาให้งัวกินแบบสบายๆ วันนี้มีเฟียงสดกินสบายทั้งวันเลย การเกี่ยวข้าวของประเทศไทย แบบสบายๆ ง่ายๆ แป๊บเดียวเสร็จ ครับ หลังจากรถเกี่ยวข้าวแล้ว แล้วก็เอาข้าวมาตาก พอตากข้าวแห้งแล้วก็จะเก็บข้าวใส่กระสอบ เอาไปเก็บไว้ในยุ้งในสางในเล้าต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ